เก็บเกี่ยวผลผลิตเมลอนนะครับ ซึ่ง ได้ทำการทดลองปลูกตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เป็นเมล็ดแช่เมล็ดด้วย RD2551 จน
47 วัน
อ๋อครับ
ค่ะ
ก็
ซึ่งวันนี้ก็ครบอายุแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็แก่จัดแล้ว ใบเขาจะเริ่ม
อ๋อ
นี่ค่ะ จะออกสีเหลืองๆ นี่คือ
สวยมาก ลาย <laughs> สวยมาก
ค่ะ
อืม
สวยมากจริงๆลูกนี้แล้วสะอาดเนาะไม่มีอะไรมารบกวนเลย
ค่ะ
โอ้โหสวยมาก
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห เปลือก
น้องอางโชว์
โอ้โห
เปลือก
เทโชว์
ดูดิครับ
เปลือกบาง
เปลือกดูเปลือก
โอ้โหบางมากแล้วเนื้อหนา
สวย
ค่ะ
สวยครับ
เนื้อหนาเปลือกบางเนื้อหนาแล้วสีสวยมากเลย
เปลือกบาง ค่าความหวานนะคะ
16 บิกเนี่ยได้แล้วแน่ๆนะครับ
เอาได้ด้วยเหรอคะ
ได้ครับ
โอ้โห
คือไม่ได้ใช้สารทำให้หวานใช่ไหมครับ
ค่ะ
หวานโดยธรรมชาติโดยการดูแลด้วย RD25 เดี๋ยว